ขวัญอุษามณีอวดหุ่นแซบในชุดว่ายน้ำสีขาวแหวกเว้าสวยเซ็กซี่คลิปนับวันยิ่งแซบขึ้นตลอดสำหรับนางเอกสาวขวัญอุษามณีไวทยานนท์ที่ล่าสุดเดินทางไปพักผ่อนชิลๆที่จังหวัดกระบี่กับเพื่อนๆหลายคนและงานนี้ทำเอาไฟลุกทริปไปแล้วเรียบร้อย กับภาพความเซ็กซี่ของนางเอกดังที่บอกเลยว่าได้ใจแฟนๆสุดๆเลยจ้า ซึ่งในอินสตาแกรม @kwanusa9 ได้โพสต์คลิปใส่ชุดว่ายน้ำวันพีซสีขาวแหวกเว้าสุดเซ็กซี่อวดหุ่นแซบๆ หน้าท้องแบนราบผิวขาวเนียนตามาก ออร่าสวยฉ่ำสุดๆ เต้นกับเพื่อนสาวได้น่ารักมากๆ อีกทั้งยังโพสต์ภาพเซ็ตชุดว่ายน้ำสีขาวโพสท่าเพิ่มความเซ็กซี่เขียนแคปชั่น Radiant that need no explanation it's simply you ส่วนคอมเมนต์ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน หลายคนแซวความเซ็กซี่แบบเกินต้านของขวัญอุษามณีและพร้อมใจส่งอีโมจิไฟลุกเต็มไอจีเลยจ้า อุษามณีไวทยานนท์ชื่อเล่นลูกขวัญแต่มักเรียกว่าขวัญมีชื่อจริงว่าอุษามณีภูลเกิดเดิมบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2531 บิดามีอาชีพรับราชการตำรวจชื่อดาบตำรวจเกษมภูลเกิด เสียชีวิตแล้ว เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษกับมารดาชื่อปราณีไวทยานนท์มีเชื้อสายไทยมอญแขกขาวเธอมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อเขียมรัศนีภูลเกิด ชื่อเล่นลูกแก้วซึ่งเกิดห่างกับเธอ 6 ปีชีวิตในวัยเด็กของเธออยู่กับพ่อแม่เป็นส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้ออกไปเล่นกับเพื่อนๆนอกบ้านมากนะอุษามณีได้รับการทาบทามและแนะนำจากทีมงานนักแสดงตั้งแต่อายุ 3 ขวบ โดยเริ่มจากงานเดินและเล่นละครเรื่องแรกที่เล่นคือพ่อจ๋าแม่ขาลูกรักจนได้รับงานแสดงทั้งของช่อง 3 และช่อง 7 ในปี 2547 อุษามณีได้ทำสัญญาเป็นนักแสดงของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 โดยเรื่องแรกหลังการเซ็นสัญญานั้นคือ สาวน้อยในตะเกียงแก้วภาค 2 ตอนแม่มดน้อยตัวป่วน ซึ่งเธอรับบทนางร้ายเป็นเรื่องแรก เรื่องต่อมาอกธรณีเธอได้เล่นเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกและส่งผลให้ชื่อเสียงของเธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น เนื่องจากละครประสบความสำเร็จอย่างมาก เรตติ้ง 22 ต่อมาอุษามณีได้แสดงในเรื่องขิงก็ราขาก็แรง ที่ทำให้เกิดวลีติดปากอย่างแม่ไม่ปลื้ม จบส่งผลให้ละครเรื่องนี้เป็นละครที่มีเรตติ้งสูงสุดของปี 2549 โดยตอนจบเรตติ้งสูงสุดถึง 24 และเรตติ้งเฉลี่ยอยู่ที่ 17 และถือเป็นนางเอกที่อายุน้อยที่สุดคนหนึ่งที่ได้เข้าชิงรางวัล ดารานำหญิงยอดเยี่ยม จากเวทีประกาศรางวัลที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับสูงสุดในสมัยนั้นอย่างท็อปอวอร์ดเทียบเคียงนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างอ้ำพัชราภาอ้อมพิยดาและแอนทองประสมหลังจากนั้นชื่อเสียงของอุษามณีก็ก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของเมืองไทยทันที ต่อมาปี 2558 เธอได้กลับมาพลิกบทบาทฝีมือในบทบาทนางเอกสุดแรงกับบทชิชบ้าจนคว้ารางวัล นักแสดงนำหญิงเจ้าบทบาทจากสยามบันเทิง 2015 และรางวัลเมขลา 2559 และในปี 2560 เธอได้กลับมาพลิกบทบาทฝีมือบทร้ายเต็มตัวอีกครั้งในบทพิตะวันสัจจามาศในละครเรื่องมายา ในปี 2561 อุษามณีตัดสินใจไม่ต่อสัญญาการเป็นนักแสดงกับช่อง 7 และผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ เพื่อทุ่มเทเวลาในการประกอบธุรกิจส่วนตัว ผลงานละครเรื่องสุดท้ายกับช่อง 7 คือไฟหิมะ